ก็สวัสดีไปยังผู้ติดตามทั้งช่องยูทูบช่างเขียวเนาะ ช่างเขียวบ้านหนองแข ป้าติ๋วยโส ก็มื้อนี้ก็มาลองเอารถทั้งลูกค้าทั้งหมดตรงต้นเนาะ โครงทะเลทอง เครื่อง 95 อีที มาลองไถ กะคลองกะสิบ่ซื่อจังหน่อย เพราะว่าเบิ่ง ยังเป็นเลนอยู่ <laughs> น้ำมันก็บกใหม่ๆ ยังเป็นขี้ตมอยู่ กะยังถือว่าไถกะนี่จังหน่อยอยู่ มื่นจังหน่อยอยู่ ล้อมื่นจังหน่อยอยู่ กะสิงอๆ จังหน่อย แต่ว่าก็บ่นี่ดอก รถก็บ่เปดอก แล่นตรงอยู่ นั่นละ ก่อนสิไถก็ได้ ก่อนสิไถก็ถือว่านวลตาดีอยู่ นวลตาดีอยู่ บ่มีคลื่นนะ เว้าง่ายๆ บ่เป็นคูเป็นคูเนาะ บ่เป็นคูมัน คูมันเจียว ก็ธรรมดาอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่ กะสนทั้งพุ้น สนทั้งพุ้น ตอนนั้นเอารถพ่อปองทั้งบันทิฐานเนาะ พ่อปองทั้งบันทิฐานมาไถทั้งพุ้น ตอนนั้นมันน้ำท่วมเนาะ ตอนนั้นเนาะ อันนี้น้ำก็คงก็สิบก บกใหม่ๆ หมาดๆ บกใหม่ๆ หมาดๆ คันแม่นสมัยก่อนนี่ก็สิมีฮวกกันล่ะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีหยังดอก <laughs> นี่ล่ะ ก็สิพาไปเบิ่งรถ ก็สิสะเทือนจังหน่อยเนาะ บ่มีแนวจับกล้อง บ่มีแนวจับโทรศัพท์ แล้วก็สิให้เบิ่งคลอง คลองไถไปนำ ก็เขาเลิกคลองใหญ่ดีอยู่ คลองใหญ่อยู่ ก็ถือว่าก่อนสิไถสาด ก็ถือว่ารักษามาตรฐานไว้อยู่ <laughs> ช่างก็ได้บ่ครับ สิบ่ขายหน้าเจ้าของปานใด <laughs> นี่ก็บ่ได้เฮ็ดแล้วดอก มื้อเช้านี่ก็ ช่างอ้วน <laughs> ช่างอ้วนทั้งอำเภอปทุมรัตต์เนาะทั้งหมดดงสร้างเพิ่นกับพ่อลุงเพิ่นมาเล่นนำเพิ่นซื้อข้อต่อมาให้ ก็ ความตั้งใจกับเพิ่นโทรมาแต่หมู่บ้านเนาะเพิ่นว่าสิเพิ่นสิมาหาก็ว่าสิเพิ่นมาลองรถคันนี้มันถึงเฮ็ดบ่ทันแล้ว เช้านี่เพิ่นก็เลยให้เพิ่นขับคันเครื่องมิซูของช่าง เพิ่นขับเบิ่ง เพิ่นก็เอาข้อต่อกับยางตัวนี้ละมาให้ เพิ่นก็เลยบ่ได้ขับคันนี้มันทันได้แล้วแต่ว่าตอนนี้ช่างก็ แปลงอันนี้เรียบร้อยแล้วถือว่าลงตัวแล้ว นะ คันนี้ก็ได้แปลงอยู่ได้แปลง ข้อมันอยู่ เพราะว่าตัวนี้มันห่าง คันตัวนี้มันสิงุ่มๆไปทางหน้านี่มันสิไถนาบ่ได้เด้ มันไถนาบ่ได้ คันไถอีแตกเข้ามันไถได้อยู่แต่ว่าคันมาเป็นรถไถดัดแปลงแล้วเนี่ย แค่เป็นตัวนี้ เอาง่ายๆว่า คันเป็นตัวนี้มันตั้งตรงเนาะ มันสิเด้ง มันสิบ่เข้าดิน นี่ เบิ่งง่ายๆนี่ห้อยที่สร้างบางเนาะ นี่เนาะ แล้วก็สิไปเชื่อมให้มันติดกันเนาะให้มันเต็ม เพราะว่าตัวนี้ บ่ได้เชื่อมดี ตัวนี้แค่แต้มไว้ซื่อเอามาลองมือซื่อ ว่ามันสิได้แก้อีกบ่นะมันจัง บ่ได้เฮ็ดหลายเที่ยว ให้ผ่านมันสินอนๆจังหน่อยเนาะนอนๆข้างหลังจังหน่อย ก็สำหรับผู้ใด เฮ็ดเองวะผู้ใดเฮ็ดเองก็เบิ่งไว้ วิธี มันก็ได้แปลงเกือบกู้คันนั่นล่ะเกือบ กู้โค้งผ่าน เนี่ยก็เบิ่งไว้ สำหรับ ผู้ว่า ปัดขอเฮ็ดเองคือไถบ่ได้สร้างก็เบิ่งไว้ นี่ล่ะ มันมีปัจจัยหลายอย่างหลายอย่างก็ บ่มีผู้ใดกล้าบอกดอกคันบ่เป็นช่างเขียว ช่างเขียวนี่บ่เคยหวงวิชา ของง่ายๆแล้วแต่เจ้าสิเฮ็ด แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ด <laughs> เพราะว่าช่างเขียวถือว่า เป็นวิทยาทานให้ เนาะ กะเรื่องมื้อนี้กะ เฮ็ดเอาเองอ่ะล่ะ ทดสอบเอาเอง บ่ได้ไปเอาหลอก ของผู้ใดมาเฮ็ดเอาเองเบิด นะก็สิมาบอก ก็ตัวนี้ก็คือสิตั้งเป็นกันแน่ละล่ะนี่ตัวนี้ ขี้เมาเนาะ นะก็บอกไปหลายคลิปแล้วเนาะ นะตัวนี้ก็เป็นเกียร์ซักคือว่าล่ะ ตัวนี้เฮ็ดยาก เฮ็ดยาก กะ สร้างหลายๆท่านก็เฮ็ดได้คือกันล่ะวะแต่ว่าเพิ่นก็สิบ่ค่อยสิบอกว่าเฮ็ดจังไดเนาะ อันนี้ล่ะก็อธิบายบ่ถูกก็เบิ่งเอา ตัวนี้ก็ใส่บูท นี่ต้องเป็นบูทใหม่เด้อบูทใหม่แล้วก็ แกนนี่ก็เผาเป็นเหล็กเผา6 หุน 6 หุน 6 หุนตัดแหวนสองข้าง ตัวนี้อิสระเนาะตั้งแต่เฮ็ดคือกัน โยงไป ง่ายๆ ง่ายๆตัวนี้ก็เป็นเกียร์โยง เกียร์โยง ก็ รถคันนี้ก็สิสร้างสิบ่เน้นว่ายกสูงสั้นเทะเลเด้อ เน้นแต่ว่ามันยกเบา มันเบา ให้เด็กหน่อยขับก็ได้จังซี่นะ เอาง่ายๆผู้หญิงขับก็ได้ ใส่มีบ้านขับก็ได้เด้อ <laughs> บ่เน้นนี่อันให้มันยากให้มันยุ่งมันยาก เอาละตอนนี้ขั้นโยกก็ได้ เฮ็ดยาวๆจังหน่อย ยาวๆจังหน่อย กะเบากูขั้นนั่นล่ะของสร้าง ตัวนี้บ่ทันได้เฮ็ดแนวบังแต่ว่าก็สิเฮ็ดแนวบังขึ้นอยู่ แนวบังสายพานเนาะแต่ว่าข้างบนเฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว ตัวนี้สิเฮ็ดแนวบังสายพานไว้ขึ้นมา เพราะว่า คันบ่บังสายพานมันกินค่าส่งเฮานี่ นี่เที่ยก็กินนิ้วก้อยเฮา ฮ้อนแวดโลดเดี๋ยวนี้ ตัวนี้ก็ต้องเฮ็ดแนวบังนำตัวนี้ บังสายพานไว้ ตัวนี้ก็ใส่สปริงใส่สปริงอันใหญ่ละนี่ก็ได้ เพื่อว่าให้มันกด ลูกเตะอยู่ตลอดเวลาเนาะ นี่ล่ะเวลาเขาเหยียบเบรก มันบ่มีค่าดอกรถแบบนี้มีแต่เบรก เหยียบลงไป สีแห้งมันก็สายพานก็หยุดหยุดกับเข้าเกียร์เท่านั้นล่ะสายพานหยุดก็คือรถเบรก คันมันรถบ่คาเกียร์มันก็เบรกบ่อยู่เท่านั้นล่ะ คืออีแตกเฮานี่ล่ะ นะคันจอดอยู่คันไปจอดก็ คาเกียร์ไว้ก็ดับเครื่องรถ คัน เดมือไปสุกอันนี้บ่ทันก็ดึงนี่ดึงวาล์วนี่ ดึงวาล์วจนรถดับเด้ออย่าดึงเลยให้มันตึกๆเด้อควันมันออกมาเด้สตาร์ทติดยาก ก็รถคันนี้อยากบืนนิดจักหน่อยก็ หมอเล่เพิ่นใหญ่เนาะหมอเล่มันหนาหาพุ่น คันเป็นหมอเล่เป็นหน้า3เครื่องคือหน้า4นี่สิดีขนาดเลย สิไถง่าย สิไถง่ายบ่บืนนะ ตัวนี้มันอยากบืนนิดจักหน่อยอยากเร่งอยากเร่งแห้งแต่ว่ารถมันแล่นเร็ว คันเร่งแห้งก็รถแล่นเร็วคือว่าล่ะ รถแล่นเร็ว นี่ก็ผู้ใดเคยไถนาย่ำนี่ก็สิฮู้อยู่ดอกมันขัด มันขัดไถยากย่ำนี่มันบ่คือย่ำมาไถนาหุดเนาะ ย่ำไถนาหุดดินมันพุยดี มันถึกฝนใหม่อันนี้มันอิ่มน้ำแล้วเนาะมันอยากขัด มันอยากขัดอยากฝืด นี่ผู้ใดเคยไถนาย่ำนี่ก็สิฮู้อยู่ดอกมันขัด ไถยาก ไถยากอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ไถได้ซ้ำนี่ ก็ตามคลิปนั่นล่ะ ก็ถือว่าใส่ได้อยู่ เอาละคือเก่าละมาบอกเจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่น <laughs> ตั้งยังไงก็นี่ละไอ้ใส่จะใส่หูที่สอง ถ้าจำอะไรก็มาเบิ่งที่คลิปในคลิปตัวนี้กะปกติกะ เขาไถหน้าปกติได้หูไถยังกะใส่หูที่สอง คันมันหน้าน้ำเขาก็จึงใส่หูเด้อย่ำเขาดำหน้าเด้อย่ำเขาดำหน้า มาใส่หูหูล่างสุด ทุกขั้นนั่นละ ย่ำดำหน้า แต่ว่าย่ำมันดินแห้งเนาะดินแห้งเขาขึ้นมาเลยพี่ ขึ้นมาหูพี่ ขึ้นมาหูพี่ ปรับตัวนี้ ตัวแขนกลางนี่กะ คันทั้งหลังบ่เข้า คันทั้งหน้าเข้าหลายกว่าก็ยืดออกปรับให้มันยืดออก คันทั้งหลังมันเข้าหลายกว่าทั้งหน้าทั้งหน้าบ่กินไก่กับปั๊มหดเข้า แค่นั้นแหละกะนี่ก็คือกันนี่สปริง สปริง คันดินอ่อนก็ สปริงแข็ง ดินแข็งก็สปริงอ่อน เอาละหลักการเดียวกันกับรถไถใหญ่เพิ่นนั่นล่ะ มันหมุนขึ้นได้นี่สร้างเฮ็ดไว้เห็นหมุนขึ้นได้นี่ คันดันขึ้นจังซี่ก็แสดงว่าสปริงแข็งเนาะ นั่นล่ะคันมันเฮาย้อนลงมา มันบ่เข้าเขาก็ต้องย้อนลงมาเนาะเขาก็ต้องหมุนตัวนี้ย้อนลงมาให้ สปริงมันอ่อน ล่ะให้มันกดลึกๆนี่แหละ บ่ใส่สปริงได้บ่ได้อยู่แต่มันไถบ่ได้ <laughs> ใส่ได้ไถบ่ได้ มันสิไถบ่งามเนาะ แต่ตัวนี้มันไถราบรื่นดีใส่สปริง ตัวนี้คือกันตัวนี้ก็ต้องใส่สปริงซ้ำแห้งต้องใส่ บ่ใส่บ่ได้ บ่ใส่บ่ได้รถติดดูถ้าบ่ใส่มันบ่ราบรื่นเนี่ยต้องใส่ สำคัญเบิด นี่ละผู้ใดว่าเอาไปซุบนี่กับเอาไถผานไถเก่าแล้วก็มีแนวโยงไปทั้งข้างเนาะ แนวโยงเป็นสามเหลี่ยมไปทั้งข้างบ่ให้อันนี้ฟัดเนาะนั่นไถบ่ได้เด้อ ไถบ่ได้ แม่นผู้ใดไถได้ก็ถือว่าเก่งล่ะ อันนั้นก็ฝืนไปทั้งนั้นล่ะ มันต้องแปลงหมดทุกอย่าง แปลงทุกอย่างเฮียนแบบ รถไถใหญ่เพิ่น มันจังสิไถหน้าได้ ก็ล้อนี่ก็แปลงให้เพิ่นแล้วล่ะ แก่หญ้าแก่อยู่ลงน้ำลงในซำใดซำหนึ่งก็บ่ลื่นเป็นน้ำสิเข้านิดๆน้อยๆก็บ่ลื่น บ่มีปัญหาอันยางก็บ่ จำเป็นต้องแข็งหลาย อันนี้สร้าง สูบไปนี่20อะไรจะมัน20หยังมันไปฮอดเลข20ทางก็เศร้า บ่ได้สูบหลายกว่านั้น มันก็เป็นยางรอเนาะ สูบแกนหลายก็บ่ได้ นี่ละ นี่ละ เบิ่งกะคักนี่ เบิ่งกะคัก ตัวเบรกมันนี่ก็ต่อจากนี้เลยนี่ นี่แกนมันเนาะ ต่อจากตัวนี้เลยนี่ นี่ มันได้เฮ็ดสี <laughs> ทาสี สีดำตรงนั้นมันลามตรงนี้ ตรงนี้ก็สิทาทับต่ออยู่ดอกวะ นี่ละ นี่ละ เอามาดึงใส่สปริงนี่ ใส่สปริงตัวนี้ ใส่สปริงคือให้มันดึงตัวนี้ขึ้นนะ ให้ตัวนี้คมลงมาทางหน้าเนาะ แล้วเบรกมันนี่ก็ต่อลงมานี่ล่ะนี่ นี่ต่อลงมานี่ก็ใส่ตัวเบรกโยงไปทางหลังนั่นล่ะ เบรกเก่ามันนั่นล่ะ นี่ ตัวนี้ก็ใส่เหล็กมือมัน นี่ ตัวนี้ ใส่เหล็กมือ มือกำเดียวเนาะ ใส่เหล็ก ไอ้เหล็กที่กำเดียวนั่นแหละ มันสิแข็งแน่ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เขาก็ต้องเฮ็ดแนวบังข้างใน บังบ่ให้ขากางเกงเขามันกินตัวนี้เนาะ นี่ละ ตัวนี้ช่างก็สิมาเจาะน็อต เย็นนี่ ไอ้นี่ อากไปซื่อๆ เจาะน็อต เพราะว่าเวลาเขาถอดก็คือถอดออกไปเบิดชุดนี่ ไปตั้งข้างนอกพุ้นนะ ง่ายๆ แล้วก็มือก็จับกันตก ยามเฮาไถ บางเทื่อเฮาก็อยากจับเนาะ เพิ่มความแข็งแรง เพิ่มความสวยงามไปนิดนึง พวงมาลัยตัวนี้ก็อีซูซุ อีซูซุ ลงยันต์แล้วเรียบร้อย <laughs> อาจารย์ใดบ่ฮู้ สืบเอา <laughs> พวงมาลัยอีซูซุ คือสิเป็นพวกอีซูซุอิหยังวะนี่ ช่างก็บ่สันทัดเรื่องนี้ แล้วก็บาโกคาร์ท สั่งได้ในลาซาด้า เดี๋ยวนี้มันสิขึ้นราคา สั่งมาเลย พร้อมกันเลย 13 14 อัน นี่ ขึ้นรถบาดนี้ เจ้าอยากขึ้นไป 400 500 เจ้าก็ขึ้นรถ ข้อยสั่งมาพอแล้ว รถที่มีอยู่นี่ บ่มีปัญหา นั่นแหละ ตัวนี้ก็บ่มีหยังผิดพลาด ก็คาดว่าวันอาทิตย์สิได้ไปฮอดบ้านเพิ่น แล้วช่างก็สิไปเก็บสีเก็บหยังออก ขัดสนกสนิมออก ละ ไปแต่งความสวยงามบาด ไผนี่ก็สิไปเชื่อมดีๆ ฮอยบากฮอยหยังก็สิเชื่อมไว้ เฮ็ดให้มันเนียนตาจักหน่อย กะจั่งพ้อกัน คลิปต่อไปก็สิเป็นรถคันใหม่ละบาด คันนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ นี่ก็สิไปแต่งงาม ไปแต่งงาม ก็สิบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งดอก ตอนแต่งงามก็ได้ <laughs> ก็ลงให้เบิ่งหลายคันอยู่ ตอนเฮ็ดสีเฮ็ดหยังก็ได้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ รถคันใหม่ สิเป็นคันใดก็จั่งคอยติดตามเอา